สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือจั๊ดซัดทุกความจริงนะครับ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะเรากลับมาเจอกันวันนี้เนี่ยวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเพิ่งผ่านปีใหม่มาได้แค่ แปด วันเท่านั้นแต่ว่าถ้าเราถอยหลังไปจนถึงวันเลือกตั้งเนี่ยก็อีกประมาณสัก สามสิบ กว่าวันเท่านั้นเองนะฮะประมาณสักเดือนหนึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปสู่การเลือกตั้งกันก็คือเข้าคูหาแล้วก็กากบาทกันดังนั้นวันนี้เนี่ยเป็นน่าจะเป็นเทปแรกของปีนี้นะฮะที่เราได้มาเจอกันก็เลยอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องเลือกตั้งแล้วก็คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะข่าวเลือกตั้งน่าจะเข้มข้นไปมากกว่านี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกสัปดาห์ก่อนจะไปถึงวันเลือกตั้งก็อยากจะคัดข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมไหนก็ตามนะแต่ว่าถ้าสัปดาห์ไหนมีบางเรื่องอาจจะแพรมๆขึ้นมาอย่างเช่นเรื่องเขมรแบบนี้มันอาจจะไปยิงกันรอบสามหรือเปล่าเพราะว่าเห็นสายข่าวหลายสายเหลือเกินนะฮะบอกว่ามีแน่นอนมีแน่นอนก่อนเลือกตั้งต้องมีอย่างน้อยอีกหนึ่งครั้งอ้าวเรารอดูก็แล้วกันว่ามันจะมีวันนั้นหรือเปล่าไม่มีก็ดี ถ้ามีก็ต้องรายงานกันนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มต้นปีกันด้วยเรื่องของบัตรเลือกตั้งต้องทำความเข้าใจกันว่าบัตรเลือกตั้งครั้งต่อไปของเรานั้นเนี่ยมันจะเพิ่มละจากเดิมที่เราเคยเลือกตั้งกันบัตรใบเดียวใช่ไหมครับก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ พอปี สองห้าสี่ศูนย์ มาก็เป็นบัตรสองใบ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีครั้งพิเศษอย่างเช่นครั้งที่แล้วก็จะมีเอ่อเรื่องของการ ทำประชามติแต่การทำประชามติเนี่ยมันคือแยกกันกับการเลือกตั้งดังนั้นครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกแล้วก็จะเป็นครั้งเดียวหรือเปล่านี่ไม่ทราบได้นะฮะว่าเราจะได้ออกไปเลือกตั้งพร้อมกับทำประชามติดังนั้นปีนี้ที่เราจะออกไปกันเนี่ย ในวันที่แปดกุมภาพันธ์อีกประมาณสามสิบวันถ้านับเดือนชนเดือนนะวันนี้คือแปดมกราคมแปดกุมภาคือเลือกตั้งนะฮะพร้อมกับทำประชามติจะเป็นครั้งแรกที่เราเนี่ยเข้าคูหาแล้วเราจะไปทำสองอย่างนั่นคือหนึ่งเลือกตั้งสองคือทำประชามติแต่เวลารับบัตร เวลารับบัตรบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะ สรุปออกมาแล้วว่า เวลารับบัตรรับเลือกตั้งก่อน เลือกตั้งก่อนสองใบ แล้วค่อยออกมาออกมาจากหน่วยเลยออกมาจากหน่วยเสร็จปั๊บมันจะมีหน่วยข้างๆตั้งอยู่นะฮะหน่วยข้างๆที่ตั้งอยู่นั้นก็จะเป็นหน่วยที่สำหรับทำประชามติ ดังนั้นเลือกตั้งคือเลือกตั้งประชามติคือประชามติ จะไม่มีการรับบัตรทีเดียวสามใบแล้วเอาเข้าไปปั๊บแล้วก็ไป กาคนที่อยากจะได้พรรคที่คุณชอบแล้วก็กาประชามติเลยไม่ใช่นะครับ แยกกันต่างหากนะฮะประชามติคือประชามตินะครับเวลาเขานับเขาจะนับก้อนของเขาไปนะครับก้อนประชามติไป เวลาเลือกตั้งก็นับก้อนของการเลือกตั้งดังนั้นแม้ว่าจะต้องกาบัตรสามใบ แต่สองใบแรกนะสองใบแรกคือการเลือกตั้งก็คือการเลือกตั้งแล้วก็อีกใบหนึ่งคือใบประชามติก็คือกาประชามติซึ่งวันนี้เราก็จะมาลงรายละเอียดกันนะครับว่าไอ้แต่ละใบนั้นเนี่ยมันสำคัญยังไงแล้วก็วิธีกากากันอย่างไรจะได้ไม่กาผิด ครั้งที่แล้วเข้าไปดูคุณผู้ชมฮะ เอ่อเลือกตั้งหกหกเนี่ย บัตรเสีย คือรวมทั้งหมดทั้งบัตรเสียทั้งบัตรที่กาไม่เลือกใครคือนับไม่ได้อะว่าง่ายๆประมาณสองล้านสามแสนก็ตีไปเป็นประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของบัตรเลือกตั้งทั้งหมดที่ออกไปนะครับก็คือเกือบสี่สิบล้านใบ เกือบสี่สิบล้านใบ เอ่อตีเป็นประมาณสัก สองจุดสาม สองจุดสาม ล้านใบที่เป็นบัตรเสียเนี่ยก็ถือว่าน่าเสียดายน่าเสียดายถ้าบัตรเสียเนี่ยไปลงคะแนนให้กับคือปรากฏว่ามันนับได้ขึ้นมามันไม่เสียขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเป็นคะแนนให้กับบางพรรคมันอาจจะเป็นคะแนนให้กับบางคนชนะเลือกตั้งเลยก็ได้นะครับใครจะไปทราบถูกไหมฮะดังนั้นวันนี้เนี่ยขอให้ตั้งใจดูก็แล้วกันนะครับเพราะว่าดูจบปั๊บก็จะรู้เลยว่าเราจะกาอย่างไรนะฮะแต่ไม่ได้บอกว่าให้กาใครนะครับอันนี้อันนี้สุดแล้วแต่คุณเป็นเรื่องของคุณแต่วันนี้จะมาบอกว่ากาอย่างไรไม่ให้กลายเป็นบัตรเสียอ่ะเรามาเริ่มกันนะฮะ บัตรเนี่ยมันจะมีสามประเภทด้วยกันนะครับบัตรแรกเนี่ยจะเป็นบัตรสีเขียว บัตรสีเขียวนี้จะเป็นบัตรสำหรับเอาไว้ เลือกตั้งสส แบบแบ่งเขตเลือกตั้ง นะเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งหมายความว่า เอ่อเวลาคุณอยู่ในเขตเลือกตั้งเขตไหนก็ตามก่อนจะเข้าไปเลือกตั้งขอให้คุณดูที่บอร์ดมันจะมีบอร์ดติดอยู่ด้านหน้านะครับแล้วคุณจะทราบเลยว่าในเขตเลือกตั้งของคุณน่ะ คนที่คุณอยากเลือกเนี่ยเขาได้เบอร์อะไร นะครับเพราะว่าวันนั้นคุณจำได้ไหมวันที่มีการจับสลากกันน่ะแล้วหัวหน้าพรรคขึ้นไปจับน่ะ อันนั้นคือ เบอร์ของพรรคเบอร์ของพรรคนะฮะซึ่งเบอร์ของพรรคเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเบอร์ของพรรคกับเบอร์ของสสเขตเนี่ยมันจะเป็นเบอร์เดียวกันทั่วประเทศ คราวนี้กกตเขาก็คิดว่าไอ้แบบนี้มันเป็นปัญหา เนื่องจากถ้าสมมติว่าผมเป็นหัวหน้าพรรค พรรคหนึ่งนะครับขึ้นไปจับได้เบอร์เบอร์หนึ่งขึ้นมาสมมติเบอร์หนึ่งนะฮะเขาก็ใช้วิธีการหาเสียงคือกาเบอร์หนึ่งด้วยกันทั่วประเทศนะฮะมันก็จะเกิดอาการที่ว่าส่งใครก็ได้ลง อ่านะพรรคเบอร์หนึ่งก็จะสบายเลยสสบางคนเบอร์หนึ่งแทบไม่ต้องหาเสียงเลยให้หัวหน้าพรรคหาเสียงให้แทนนะฮะเขาก็เลยดัดหลังโดยวิธีการที่ว่า ปาร์ตี้ลิสต์ก็ใบหนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์พรรคคือเบอร์หนึ่งแต่เบอร์เขตเนี่ยทุกๆเขตจะไม่ซ้ำกันเลย หรืออาจจะมีซ้ำกันก็ได้อันนี้แล้วแต่วิธีการในการที่จะ จับเบอร์ขึ้นมาแล้วคุณจับได้เบอร์อะไร ดังนั้นสสของพรรคพรรคหนึ่งสมมติผมยกตัวอย่างแล้วกันเอาง่ายๆพรรคอะไรดี เอ่อเอาพรรค เดี๋ยวจะหาว่าเข้าข้างอ่ะไม่เอาผมไม่ยกตัวอย่างสมมติพรรคพรรคหนึ่งก็แล้วกันนะได้เบอร์เบอร์หนึ่งเอาเบอร์หนึ่งร้อยเลยเบอร์หนึ่งร้อย เบอร์หนึ่งร้อยเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าสสของพรรคนั้น ในแต่ละเขตจะได้เบอร์หนึ่งร้อย ก็ต้องไปจับกันใหม่หมดเลยฮะ ดังนั้นเวลาคุณ สมมติคุณอยู่ในจังหวัดของคุณอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยเวลาคุณขับรถจากบ้านไปที่ทำงาน คุณข้ามเขตคุณก็จะเห็นว่าสสจากพรรคเดียวกันเนี่ยได้คนละเบอร์อันนี้เป็นเรื่องปกติสามัญของการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะเลือกตั้งเนี่ยคุณต้องดูให้ดีๆนะครับไม่ใช่ว่าดูแค่เบอร์พรรคแล้วจบ บางคนชินกับการเลือกตั้งสมัยก่อนที่เคยเลือกมาคือ ดูแค่ว่าพรรคตัวเองเนี่ยได้เบอร์อะไร แล้วก็พอไปเลือกตั้งปุ๊บบัตรทั้งสองใบก็คือ กาเบอร์นั้น แล้วอย่าลืมว่าเห็นไหมฮะบัตรสีเขียวเนี่ยที่ขึ้นอยู่ข้างหน้าเห็นไหมการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง ตรงช่องให้กากบาทอ่ะมันไม่มีสัญลักษณ์ของพรรคอยู่ ดังนั้นคนจะกากันผิดผมว่าเยอะพอควร นะครับสมมติคุณตั้งใจจะเลือกพรรคพรรคนี้มากคุณก็ปั้นไปในหัวเลยตั้งแต่ออกจากบ้านว่าพรรคพรรคนี้เบอร์นี้แน่นอน พอออกไปปั๊บได้บัตรสีเขียวมาปั๊บกาเบอร์นั้นเลยคุณอาจจะกาผิดได้ ถูกไหมฮะดังนั้นมันก็มีข้อดีข้อเสียนะเพราะว่าลักษณะของการเลือกตั้งแบบนี้ พรรคไหนก็ตามที่ได้ตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์เก้าเนี่ยมันจะบางทีได้คะแนนฟรีๆนะฮะอย่างเช่นการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาการเลือกตั้งปีหกหกเนี่ย พรรคเบอร์หนึ่งพรรคเบอร์สองพรรคเบอร์สามพรรคเบอร์สี่เนี่ยพรรคเล็กๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์มาแบบบางพรรค สองแสน คะแนนคุณสสเขตไม่ได้เลยสักเขตแต่ได้ปาร์ตี้ลิสต์มา สองแสน กว่าซึ่งหลายคนก็งงว่าพรรคพรรคนี้คือพรรคอะไรวะเนี่ย คือพรรคบางพรรคอ่ะไม่มีใครรู้จักแต่เผอิญว่าได้ปาร์ตี้ลิสต์แต่ไปจับได้เลขหนึ่งถึงเลขเก้ามันเป็นเลขแรกๆคนก็ไปกาเลือกกันเต็มไปหมดเลย ได้สสมาเต็มเลยคราวนี้ได้มาฟรีอ่ะ นะฮะพรรคบางพรรคที่ได้สส คนเดียวต่อพรรคคนเดียวต่อพรรคคนเดียวต่อพรรคเนี่ยมาจากความขัดแย้งกันไม่ลงรอยกันในหัวของคนที่ไปกากบาทเลือกตั้งดังนั้นขอให้คุณเซตเป้าไว้เลยครับนะก่อนออกไปเลือกตั้งคุณต้องเซตไว้เลยว่าสสแบบแบ่งเขตคุณจะเลือกเบอร์อะไรสสแบบปาร์ตี้ลิสต์คุณจะเลือกเบอร์อะไรเอาแบบนี้ง่ายๆนะฮะแล้วผมบอกเลยว่าทุกเขตไม่เหมือนกันดังนั้นคุณต้องดูให้ดีๆ ที่จะเหมือนกันมีอย่างเดียวคือปาร์ตี้ลิสต์ซึ่งจะเป็นใบต่อไปเอาใบนี้ก่อน สรุปแล้วใบนี้นะฮะการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งคุณจะดูเป็นพรรคไม่ได้คุณต้องดูเป็นคนๆไปแล้วก่อนออกจากบ้าน จำเบอร์ไว้ ก่อนเข้าคูหา ที่หน้าคูหาจะมีบอร์ดติดป้ายประกาศไว้อยู่ว่าใครเบอร์อะไรเช็คอีกทีเข้าไปแล้วกาในเบอร์ที่คุณอยากจะเลือกอย่าลืมนะฮะมันไม่มีสัญลักษณ์ของพรรคอยู่ดังนั้นคุณอาจจะสับสนได้ว่าใครอยู่พรรคอะไรจำเบอร์เข้าไปนี่คือบัตรใบแรกการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตง่ายๆแบบนี้ จริงๆมันง่ายมาก มันง่ายมากคุณอย่ากลัวนะเวลาไปเลือกตั้งอย่ากลัวใช้เวลาได้เขาไม่ได้ห้ามให้คุณไม่ใช้เวลาแต่ไม่ใช่ว่าหนึ่งชั่วโมงแบบนี้ก็ประหลาดนะฮะอ่ะเข้าไปกากันเสร็จปั๊บไปบัตรต่อไป ใบต่อไปอันนี้คือง่ายๆสบายๆก็คือคุณชอบพรรคอะไร นะฮะบัตรสีชมพูใบนี้จะแปลเปลี่ยนออกมาเป็นสสหนึ่งร้อยคน ไอ้บัตรสีเขียวเมื่อสักครู่นี้สี่ร้อยคนนะฮะอันนี้คือหนึ่งร้อยคนเพราะว่านับทั้งประเทศเป็นเขตเลือกตั้งหนึ่งเขต ก็เอาบัตรทั้งหมดมาแล้วก็มาหารกันง่ายๆนะครับแล้วก็เบอร์เนี่ยเราจะทราบกันดีเพราะว่าเบอร์นี้มันมักจะติดอยู่คู่กับหัวหน้าพรรค นะฮะหัวหน้าพรรคทุกพรรคก็จะพร้อมกับเบอร์นี้ มักจะเป็นเบอร์ปาร์ตี้ลิสต์เสมอนะฮะก็จะจำกันง่ายๆนะครับคุณก็ดูสิ หัวหน้าพรรคใหญ่ๆแต่ละพรรคเนี่ยเขาได้เบอร์อะไรกันก็จะเป็นเบอร์นั้นล่ะแล้วคุณสังเกตนะครับว่าในบัตรแบบปาร์ตี้ลิสต์เห็นไหม มันจะมีเบอร์แล้วก็จะมี โลโก้ของพรรคแล้วก็จะมีชื่อพรรคและก็จะมีช่องว่างให้คุณกากบาท คุณชอบพรรคอะไรคุณก็ไปเลือก ไม่จำเป็นว่าคุณต้องชอบพรรคนี้และเลือกต้องเลือกสสสีเขียวของพรรคนี้ไม่จำเป็นต่างกันก็ได้ บัตรสองใบต่างกันก็ได้ อ่ะผมบอกคุณผู้ชมเลย การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา <coughs> บัตรหนึ่งใบผมลงไม่เลือก กาช่องด้านขวาล่างขวาล่างมีด้วยนะ อย่าลืมนะคุณผู้ชมขวาล่างคือคุณไม่อยากเลือกใครเลย กับคุณไม่อยากเลือกพรรคไหนเลยให้คุณกาขวาล่าง นะครับคะแนนมันก็จะไปขึ้นไม่ถือว่าเป็นบัตรเสียแต่ถือว่าเป็นบัตรดีแบบไม่เลือกใคร และถือว่าเป็นบัตรดีแบบไม่เลือกพรรคไหน นี่คือบัตรดีนะไม่ใช่บัตรเสียนะครับการกาด้านล่างขวาผมเคยกามาแล้วครั้งหนึ่งในการเลือกตั้งนั่นคือครั้งที่แล้วนะฮะบัตรผมไม่ใช่บัตรเสียเพราะผมประสงค์ที่จะไม่ลงคะแนนให้ใครเลยหรือไม่ลงคะแนนให้กับพรรคไหนเลยก็ได้ นะครับให้คุณกาขวาล่างนะฮะอันนี้ง่ายๆนะ เนี่ยประมาณนี้เนี่ยฮะนี่คือบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตคือ เลือกใคร เบอร์อะไรพรรคอะไรดูให้ดีแล้วกากบาท จะไม่เลือกใครเลยก็ขวาล่างส่วนแบบพรรคก็คือแบบปาร์ตี้ลิสต์บัตรสีชมพูจะเลือกพรรคไหนก็ดูกันเอาว่าพรรคไหนคือเบอร์อะไรแล้วก็เข้าไปกากบาทหรือไม่อยากจะเลือกพรรคไหนเลยก็ด้านล่างขวาครับคุณผู้ชมครับนี่คือการเลือกตั้ง ง่ายๆเท่านี้เองฮะมันมีเท่านี้ แต่ครั้งนี้มันพิเศษมากกว่าครั้งที่ผ่านๆมา หลังจากที่เรากากบาทสองใบนี้แล้วเรียบร้อยก็คือใบสีเขียวได้สสเขตสี่ร้อยคน ใบสีชมพูได้สสปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยคน <coughs> จากนั้นเนี่ยคุณเดินออกจากหน่วย เดินออกจากหน่วยปั๊บเนี่ยมันก็จะติดติดกันเลยเขาก็จะโกยคุณไปที่นี่นะฮะ ไม่ใช่ว่ากากบาทเสร็จปุ๊บเลือกตั้งเสร็จกลับบ้านอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งทำให้เสร็จพร้อมๆกันอันนี้ผมหมายถึงวันที่แปดนะวันที่แปดนะครับวันที่แปด วันที่แปดคือเลือกตั้งพร้อมกับทำประชามตินะ อ่าผมไม่ได้นับเลือกตั้งล่วงหน้าเพราะเลือกตั้งล่วงหน้าอันนั้นทำประชามติไม่ได้อันนี้คือวันที่แปดวันเดียว วันที่แปดคุณจะได้บัตรใบนี้ด้วย บัตรออกเสียงประชามติ บัตรออกเสียงประชามติเขาก็จะถามว่าท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ถ้าท่านเห็นชอบก็ให้ท่านกาตรงช่องเห็นชอบ ถ้าท่านไม่เห็นชอบก็ให้ท่านกากบาทที่ช่องไม่เห็นชอบ หากท่าน ไม่ประสงค์จะแสดงความคิดเห็นก็ให้ช่องขวาล่างเหมือนเดิมกากบาทตรงนั้นนี่ฮะแล้วประชามติก็จะออกมาหลังจากนั้นเวลานับเขาก็จะแยกกันนับนะฮะเพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวคนก็จะงงว่าตกลงนับอะไรกันอยู่เนี่ยไอ้ตรงคูหาเลือกตั้งเขาจะนับผลเลือกตั้งกันไอ้ตรงประชามติเขาก็จะนับผลประชามติกันดังนั้นทั้งผลประชามติแล้วก็ผลของการเลือกตั้งเนี่ยไม่เกินเที่ยงคืนของวันที่แปดกุมภาพันธ์นั่นแหละ เราก็จะทราบกันนะฮะว่าผลอย่างไม่เป็นทางการทั้งผลการเลือกตั้งแล้วก็ผลการทำประชามตินั้นเป็นเช่นไร ทั้งหมดมีประมาณนี้ที่ผมจะสื่อสารคุณผู้ชมมีอีกอย่างเดียวที่อยากจะสื่อสารกันนั่นคือลักษณะของบัตรซึ่งจะถือว่าเป็นบัตรดีหรือบัตรเสีย อันนี้ผมต้องฝากไว้เลยนะเพราะว่ามีจำนวนเยอะมากนะฮะแล้วคนน่ะทำพลาดกันเยอะมากลักษณะของบัตรดีบัตรเสียเป็นอย่างไรบัตรดีก็คือ มีช่องมีขอให้คุณกาอยู่ในช่องอย่ากาออกนอกช่อง กาให้อยู่ในช่องและให้เป็นเครื่องหมายกากบาทเขานับเป็นบัตรดีให้คุณหมดนะฮะคุณขอให้คุณอยากกาอย่างอื่นมาก็แล้วกัน อะไรบ้างล่ะที่จะเป็นบัตรเสียคุณไปติ๊กถูกอย่างเดียวอย่างเงี้ยเป็นบัตรเสียทันทีต้องกากบาทต้องมีสองเส้น เส้นจะบิดจะเบี้ยวยังไงก็ตามคุณดูหน้าจอได้เห็นไหมฮะ ลักษณะบัตรดีขนาดกาเครื่องหมายบวกอ่ะ เป็นเหมือนธงชาติอังกฤษอ่ะหรือธงชาติสกอตแลนด์อย่างนั้นน่ะไอ้ขวาบนน่ะเขายังนับให้คุณเป็นบัตรดีเลยเห็นไหมครับ กากบาททำลักษณะอะไรก็ได้ให้คล้ายๆกากบาท นะ มันจะมีอย่างหนึ่งที่เจอบ่อยนะฮะนั่นคือคุณกาซ้ำ คุณขีดซ้ำจนกระทั่งบางที ไอ้ปากกาน่ะมันไปทำให้ ไอ้บัตรมันทะลุนะคุณต้องระวังอย่างหนึ่งนะฮะเพราะอันเนี้ยมันจะมันจะกลายเป็นดุลยพินิจของคนที่นับ คนที่เอาบัตรคุณขึ้นมาแล้วนับ บางทีเขาเห็นบัตรคุณทะลุบางหน่วยอาจนับเป็นบัตรเสีย บางหน่วยอาจนะไม่นับเป็นบัตรเสียก็ได้อันนี้เป็นดุลพินิจของกรรมการการเลือกตั้งที่อยู่ณตรงนั้นที่เขาจะนับ ดังนั้นก็ขอให้คุณอย่าปล่อยให้เขาใช้ดุลพินิจคุณอย่าทำให้มันขาด นะฮะลองดูดีๆก่อนปากกามันติดหรือเปล่าปากกาต้องติดเป็นหน้าที่ของกรรมการการเลือกตั้งต้องดูแลให้ดีว่าปากกานั้นต้องกาติดไม่ใช่ว่ากาจนกระทั่งโอ้โหบัตรขาดเป็นรูแบบนี้ไม่ได้นะฮะ กาให้ดีๆครับใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆกานะครับอย่างที่บอกนะฮะกาเป็นเครื่องหมายกากบาทจะขนาดเล็กหรือใหญ่ขนาดไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นกากบาทและอยู่ในกรอบ อย่าเอาไปแปะไว้ข้างๆกรอบอ่ะอย่างเงี้ยเห็นไหม ข้างๆกรอบอย่างเงี้ย เอากากบาทไปกาในช่องนอกช่องอย่างเงี้ย ต่างกันนะครับถ้ากาในช่องเป็นบัตรดีทันทีถ้าคุณกานอกช่องค่อมขีดคร่อมไปกลายเป็นบัตรเสียทันที นะฮะ อ่ะคุณดูนะนี่คือบัตรดีบัตรเสียนะครับแล้วก็ ไม่ต้องไปกากบาทปั๊บแล้วก็เขียนว่าเลือกเบอร์นี้ไม่ต้องไม่ต้องเขียนอะไรลงไปเลยไม่ต้องบอกเขาว่าไม่ต้องเน้นไม่ต้อง เขาจะดูแค่ว่าคุณกากบาทช่องไหน เพราะมีเยอะมากที่ไปเลือก กากบาทปุ๊บแล้วบอกว่าเลือกเบอร์นี้ ย้ำด้วยมีเขียนด้วยเลือกเบอร์นี้ฉันฉันเลือกของฉันเบอร์นี้ฉันชอบฉันรักของฉันมากเบอร์นี้ไม่ต้องกลายเป็นบัตรเสียทันทีนะคนที่คุณเลือกจะไม่ได้คะแนนจากคุณนะฮะดังนั้นบัตรดีบัตรเสียรู้แล้วว่ากากันอย่างไรขอให้คุณกากันให้ถูกสรุปอีกครั้งหนึ่งวันนี้เรามาเจอกันสั้นๆง่ายๆ ออกไปเลือกตั้งครั้งนี้มีการเลือกตั้งพร้อมกับการทำประชามติ การเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเป็นบัตรสีเขียว เลือกคนที่คุณชอบจะเบอร์อะไรให้ดูที่หน้าคูหาเลือกตั้งหรือดูเวลาเขาไปหาเสียงเลือกตั้ง ใบที่สองบัตรแบบปาร์ตี้ลิสต์สีชมพูเลือกพรรคที่ใช่พรรคไหนที่ใจคุณคิดว่าใช่ก็จำเบอร์ไปมันจะติดไว้กับหน้าของหัวหน้าพรรคนั่นแหละแล้วก็ไปกาเบอร์นั้นจากนั้นหย่อนบัตรเสร็จออกไปปั๊บรับอีกหนึ่งใบแล้วกาประชามติว่าเห็นชอบหรือไม่กับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เห็นชอบกาเห็นชอบไม่เห็นชอบกาไม่เห็นชอบไม่ประสงค์ที่จะแสดงความคิดเห็นก็กาในช่องที่เขาจัดไว้ให้ด้านล่างขวาทั้งหมดนี้คือการเลือกตั้งและการทำประชามติหวังว่าจะใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านให้มีค่ามากที่สุดเราต่างก็มีเสียงเท่ากันอยู่ที่ว่าคุณจะกาถูกหรือไม่เท่านั้นเพราะถ้าคุณกาไม่ถูกเราอาจจะมีเสียงไม่เท่ากันเพราะว่าคุณใช้เสียงของคุณผิดวิธีนั่นเองทั้งหมดคือจั๊ดซัดทุกความจริงสัปดาห์นี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ